เลยค่ะ ชวนชมของเรานะคะ แตกออกมาแล้วชวนชม1อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆงอกออกมาแล้วจากเมล็ดนะคะ อันไหนใส่เยอะก็จะเห็นหลายเมล็ดเลยค่ะ นี่เลยค่ะกำลังงอกขึ้นมาน่ารักทีเดียวค่ะ Namrin Channel สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆปลูกชวนชมด้วยกันค่ะ เรามารู้จักกับชวนชม ต้นไม้แห่งความร่ำรวยด้วยกันค่ะ ชวนชมที่เพาะเมล็ดไว้แม่นางเอาลูกของเขามาจากต้นนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เป็นต้นสีชมพูนะคะ ดอกสีชมพูสดใสสวยงามทีเดียวเลยค่ะ ลูกของเขานั้นแตกออกมาจากฝักต้นนี้เต็มเลยนะคะแม่นางก็เลยเก็บเอาไปเพาะค่ะ เพาะขยายพันธุ์เพิ่มเติมกันนะคะ ชวนชมนั้นเป็นพันไม้ที่มีสีสันของดอกนี่สวยงามทีเดียวเลยค่ะ สามารถปลูกเลี้ยงได้ง่าย สีสันสวยงามโดดเด่นแล้วก็ยังเป็นต้นไม้ที่มีความทนทานต่อความแห้งแล้งมากเลยค่ะ จนได้สมญานามว่ากุหลาบแห่งทะเลทรายทีเดียวเลยค่ะ ตามความเชื่อของคนไทย ชวนชมยังเป็นชื่อที่มีความไพเราะเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ แล้วก็ชาวจีนว่าปู้กุ้ยฮวยค่ะ ซึ่งแปลว่าดอกไม้แห่งความร่ำรวยนั่นเองค่ะ ในชวนชมนั้นจะมียางสีขาวๆนะคะ ถ้าเราเด็ดใบเด็ดดอกออกมาดูจะเห็นเป็นน้ำยางขาวๆไหลออกมาค่ะคุณผู้ชม ควรจะระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าในน้ำยางขาวๆนี้เป็นสารพิษนะคะ โดนผิวหนังโดนตาเข้าไปนี้อาจจะทำให้เป็นผื่นแดง เกิดอาการแพ้ เกิดอาการอักเสบได้ค่ะ บ้านไหนมีเด็กเล็กๆก็ให้ระวังนะคะ อย่าให้มาเด็ดใบเด็ดดอกชวนชมเล่นค่ะ จะโดนน้ำยางทำให้เป็นอันตรายได้ค่ะ นี่เลยค่ะ ขนขาวๆฟูๆ แล้วก็มีเมล็ดติดอยู่แบบนี้ค่ะ เราจะเอาไปปลูกกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลงมือปลูกต้นชวนชมด้วยกันค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ แม่นางเตรียมดินแล้วก็ใส่โรยลงไปในกระบะที่เราจะใช้ปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเจาะรูไว้เป็นหลุมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแม่นางก็จะเอาเม็ดชวนชมใส่ลงไปค่ะ หลังจากใส่เสร็จก็กลบดีๆ แล้วก็รดน้ำให้เขานะคะ รดให้เปียกชุ่มไปเลยค่ะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ1อาทิตย์ก็จะเห็นต้นอ่อนงอกออกมาจากเมล็ดแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ อีกหน่อยก็จะชูใบขึ้นมานะคะ เปลือกเมล็ดก็จะหลุดร่วงออกไปเองค่ะ หลุมไหนที่ใส่เยอะหน่อยก็จะเห็นหลายต้นทีเดียวค่ะ เดี๋ยวแม่นางจะรอให้เขาเติบโตแล้วถึงจะขยายลงในกระถางขนาดเล็กนะคะ ค่ะ ก็เป็นชวนชมสวยๆน่ารักนี่เลยค่ะ ปลูกเลี้ยงง่ายค่ะ ศัตรูของชวนชมจะไม่ค่อยมีนะคะ ที่เห็นก็จะเป็นพวกหนอนตัวใหญ่ๆสีเขียวๆค่ะ นานๆก็จะเห็นมาเกาะทีช่วงที่ใบเขากำลังแตกยอดออกมา ก็ไม่ได้หลายตัวนะคะ เราเห็นเราก็เก็บออกมาทิ้งค่ะ เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในดินแทบจะทุกประเภทเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ดินที่หน้าบ้านจะเป็นดินร่วนนะคะ จะเป็นดินร่วนปนทรายสักเล็กน้อยค่ะ ส่วนเวลาปลูกแม่นางก็จะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักค่ะ บำรุงเขาแทบจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะสำหรับชวนชมค่ะ ก็จะมีบ้างที่เราเอาฮอร์โมนต่างๆที่ทำขึ้นค่ะ ละลายน้ำผสมน้ำเอามารดราดให้เขาค่ะ ก็จะออกดอกให้เห็นสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ปลูกเลี้ยงดูแลง่ายเป็นไม้กลางแจ้งค่ะคุณผู้ชม ชวนชมนั้นจะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปไว้ในร่มหรือว่าในที่แดดรำไร ต้นของเขาก็จะซีดๆผอมๆนะคะ แล้วก็จะมีใบไม่ค่อยเยอะมีดอกน้อยค่ะ ต้นนี้จะไม่ได้โชว์โขดให้เขาค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากโชว์โขดก็ยกต้นขึ้นมานะคะ ยกต้นขึ้นมาสักเล็กน้อยให้รากโผล่ดินแล้วก็ค่อยกลบดินลงไปค่ะ อันนี้แม่นางจะรดน้ำให้เขาอาทิตย์ละครั้งเองนะคะ ถ้าช่วงไหนลืมนี่ก็แทบจะไม่ได้รดเลยค่ะ ก็อยู่ได้อย่างสบายเลยค่ะ เป็นไม้มงคลที่สวยงามทีเดียวค่ะ มีเมล็ดเยอะเพาะพันธุ์ได้ค่ะคุณผู้ชม หรือเพื่อนๆจะตัดเอากิ่งของเขาไปปักชำก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลสวยๆ ห้ามพลาดทีเดียวเลยค่ะสำหรับต้นไม้ที่มีดอกที่สวยงามสดใสอย่างชวนชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ